นะครับ
สวัสดีครับผมเสือภูเขากอเพชรสุทธิพงศ์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด 125มาชั่งครั้งแรกเป็นไง
25 ผ่านนะ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ประมาณ3 โลครับ
ครับซ้อมอยู่ที่
กอเพชรสุทธิพงศ์
ก็อยู่ที่เชียงใหม่เลยเนาะบ้างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีเทรนเนอร์สายชนนะครับ
ครับผมเก็บตัวมากี่วันไฟต์นี้
ประมาณเดือนนึงครับ
เดือนหนึ่งได้นะล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ชกที่เนี่ย
เป็นไงวันนั้นเจอกับ
เจอสายนคร
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนน
ไปแพ้เขายังไง
ลูกเตะ
ก็ดูแล้วแก้แข้งไม่ได้แต่พรุ่งนี้ต้องเจอใคร
ครับ เจอเหลี่ยมเพชร
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูตัวรูปร่างแล้วเป็นไง
ได้
ได้อยู่นะ
ครับ
แล้วได้ดูฟอร์มเขามายัง
ดู
เขามีอะไรบ้างดูมาแล้ว
มีหมัด มีศอก
ก็ทรงบู๊อะเนาะ
ครับ
ตอนนี้ที่เหนือนี่ทรงนี้เยอะเลย
ครับ
แสดงว่าเราก็ไม่กลัวเลย
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็ตามสไตล์ครับ
ครับผมยังไงดี
ก็มวยฝีมือครับ
ดูเชิงหรือว่าลุยก่อนเลย
มวยฝีมือ
ก็ชิงจังหวะเอาเนาะ
ครับ
นะครับคิดว่าแจ้งเกิดได้ไหม
จะเกิดได้
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
18
คนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ปล่อยๆกิโลแล้ว
60ครับ
ครับ60
ครับ
ถ้วนเลยเหรอ
60ประมาณ61ประมาณนี้
61นะเราเป็นมวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
เราสูง
74 75
174 75นะเราสูงเราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่
ประมาณ30กว่า
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับครับ
ครับ ผมเหลี่ยมเพชรศิษย์จ่าสิงห์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
125ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ได้พันเลยครับ
ผ่านเลยนะน้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ครับ 62ครับ
คุมมากี่โลลดมากี่โล
ลดมา5-6 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ค่ายมวยกองทัพภาคที่3ครับ
ครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะคู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครบ้าง
ครับผม มีหลายคนเลยครับ ครับ
เยอะเลยนะ
ครับผม
เราเก็บตัวมากี่วันครับไฟนี้
1 เดือนเต็มครับ
1 เดือนเต็มเลยนะล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ครับผม ล่าสุดชกไว้ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
ผมแพ้ครับ
ไปแพ้ใครมานะ
จำไม่ได้ครับ
แพ้เฮาไฟ
ครับผมใช่
ไปแพ้ยังไงวันนั้น
ก็ เร่งไม่ ไล่เขาไม่ทันครับ
ก็จังหวะไล่เขาไม่ทันนะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
ครับผม เสือภูเขาครับ
เสือภูเขานะเคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยเจอ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูแล้วครับ อ๋อสูงครับจะมีหมัดแล้วก็มีเตะขาครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็มีออกข้างแล้วก็ เกมถอยก่อนครับ
ครับผมเดี๋ยวค่อยไปปลายว่ากันเนาะ
ครับผม
นะครับเราได้ลดมากี่วันในน้ำหนักนี้
4 วันครับ
4 วันแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าฝนตกไหมแถวค่าย
มีตกอยู่ครับ
มีตกบ้างนะแต่ก็ทำได้ นะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
28ครับ
คนจังหวัด
แม่ฮ่องสอนครับ
ปล่อยกิโลแล้ว
63ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่าครับ
นะครับแต่ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับผม
สูง อย
67ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
50ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากเชียร์เหลี่ยมเพชรศิษย์จ่าสิงห์ด้วยนะครับ
ครับผม
ตั้งใจเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ